สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูอ้อมในวิชาภาษาไทยชั้นป .หนึ่ง วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่องสระเอะไปเรียนกันเลยค่ะ จุดประสงค์การเรียนเรื่องสระเอะข้อ หนึ่ง นักเรียนเขียนสระเอะได้ถูกต้อง ข้อ สอง นักเรียนสามารถอ่านสะกดคำสระเอะได้ถูกต้อง ข้อ สาม นักเรียนสามารถคัดลายมือคำที่ประสมสระเอะได้ถูกต้องสวยงาม สระเอะอ่านว่าเอะสระเอะเป็นสระเสียงสั้น เวลาเขียนคำนะคะ จะใส่พยัญชนะต้นตรงกลางระหว่างคำ มีสระเออยู่ข้างหน้าสุดของพยัญชนะต้น มีออ่างและสระอะอยู่ด้านหลังของพยัญชนะต้นค่ะ เรามาฝึกอ่านออกเสียงพยัญชนะกันก่อนนะคะ จะได้อ่านสะกดคำได้คล่องๆค่ะกอไก่อ่านว่ากอ จอจานอ่านว่าจอ ตอเต่าอ่านว่าตอ บอใบไม้อ่านว่าบอ ปอปลาอ่านว่าปอ ฉอชิงอ่านว่าฉอ ถอถุงอ่านว่าถอ ยอยักษ์อ่านว่ายอ ชอช้างอ่านว่าชอ ทอทหารอ่านว่าทอ เด็กๆฝึกอ่านสะกดคำสระเอะตามครูอ้อมทีละคำนะคะ เจอสะกดว่าจอเอะเจออีกครั้งค่ะ จอเอะเจอ ตอเอะเตอะ บอเอะเบอะ อเอะเอะ ฉอเอะเฉอะ ถอเอะเถอะ ยอ เอะ เยอะ ลอ เอะ เลอะ ชอ เอะ เชอะ ทอ เอะ เทอะ ต่อไปฝึกอ่านสะกดคำที่เป็นสองพยางค์นะคะ จอ เอะ เจอ จอ เออ เจอ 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 ปอ ไอ ไป ถอ เอะ เถอะ ไป เถอะ ลอ เอะ เลอะ ทอ เอะ เทอะ เลอะ เทอะ มอ อี มี ยอ เอะ เยอะ มีเยอะ ยอ เอะ เยอะ ยอ แอะ แยะ เยอะ แยะ งอ เอะ เงอะ งอ อะ งะ เงอะ งะ ทอ เอะ เทอะ ทอ อะ ทะ เทอะ ทะ มอ อา มา หอ เอะ เหอะ มาเหอะ ฝึกอ่านสะกดคำจบไปแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมส่งคลิปฝึกอ่านเข้ามาในไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะ ฝึกอ่านบ่อยๆจะทำให้เราอ่านเก่งนะคะ วันนี้ครูอ้อมต้องลาไปก่อนแล้ว เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ